ไม่ขนาดผมยังไอ้นี่เลย ขนาดผมเปิด400นะ64 56เนี่ยขนาดเปิดแฟลชยังแสงดูดิ
นายกฤษฎากรมริวันเป็นผู้กำกับการแสดงนำแสดงโดยสรันสิริรักษ์ปริศักดิ์ลิ้มธรรมมเหศรนุสบาปุญญกันพลรัตน์รอดรักษา รัชนี ศิระเริศอรรี
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7คณะผู้บริหารทุกท่านเจ้าพนักงานทุกท่าน ทีมงานบริษัทดาราวิดีโอ โดยมีคุณสยามสังวริบุตร และคณะทีมงานทุกท่าน ในวันนี้เป็นพิธีบวงสรวง เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อเทพพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในการที่จะจัดทำการสร้างละครเรื่อง ร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวงและเรื่อง Fai Marn และเพื่อความเป็นสิริมงคลแห่งการทำพิธี ในวันนี้ บูชาเทมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัม
แสงสิงแก้วและนักแสดงอีกหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยนาม รับที่สโมสร จึงอัญเชิญราชครูแห่งศิลปากร เอาอิทิปจิตาปริตังพระนันโต สัพเพกามีจรูเป ทิริสิขระตติจันตลิขี วิมานี ที่เปรถีจะพามีตรุว โพนโตเทวาสังกายโย
ขอเจริญพรญาติโยมปักไปที่เครื่องบวงสรวงทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราได้อธิษฐาน ขอพรขอบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปู่ทวยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เรามองไม่เห็น ก็จงมาเป็นองค์ประธานและประทานพรให้กับพวกเรา เราศิลปินดาราทุกท่าน คณะสื่อมวลชนทุกท่านนะครับฉะนั้นท่านปักไปที่เครื่องสังเวยต่างๆนานานะครับ ในบริเวณเครื่องสังเวย ปักทุกชิ้นเลยนะครับดูนะครับดูเข้าไปปักล้อมๆรอบลงไปเลยนะ อธิษฐานแล้วก็ปักลงไปนะครับ ค่อยๆปักไปนะครับ อธิษฐานนะครับ อธิษฐานด้วยใจที่บริสุทธิ์นะครับ
ไม่อยากปักกุ้งอ่ะเจ๊เลิกแพ้กุ้งก็ดี
ใครที่มีธูปก็ปักที่เครื่องบวงสรวงก่อนนะครับก่อนที่จะโปรยข้าวตอกดอกไม้เพื่อความเป็นมงคล แก่ตัวของท่านเองนะครับ เขาเรียกว่าใครทำใครก็ได้ได้ด้วยจิตใจบริสุทธิ์ เราบูชาสมัยเขารับรู้แล้วว่าเราได้มีจิตอันศรัทธาจิตอันบริสุทธิ์ในการที่จะบวงสรวงบูชาในการที่เราจะ ถ่ายทำแสดงละครเรื่องร้อยเล่ห์
พี่จันบอกจ๋าเปิดไมค์เช็คเสียงหน่อยก็ได้